สวัสดีค่ะ ให้ทุกท่านเข้า Google นะคะ แล้วก็คลิกว่า SME Glow Up ลิงก์แรกค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ หลักสูตรเรียนอยู่ข้างล่าง นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่หลักสูตรเรียนนะคะ เราจะต้องลงทะเบียนก่อน มุมขวาบนนะคะ คลิกที่ลงทะเบียน การกรอกข้อมูลนะคะ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คลิกที่เข้าสู่ระบบนะคะ โอเค แล้วก็ใส่อีเมลกับรหัสผ่านที่ได้ตั้งเอาไว้นะคะ ห้ามลืมรหัสผ่านเด็ดขาดเลยนะคะ ทีนี้ก็จะขึ้นชื่อของท่านนะคะ อยู่ตรงมุมบนขวานะคะ หลังจากนั้น ให้ท่านเข้าสู่บทเรียนนะคะ มีหลักสูตรที่ท่านเลือก2หลักสูตรค่ะ เลือกหลักสูตรแรกนะคะ ก็คลิกที่ดูรายละเอียดค่ะ ก็ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการลงทะเบียนเรียนหลักสูตรนี้ค่ะ คลิกเลย โอเค เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ยืนยันการลงทะเบียนค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ กลับไปเรียนได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นไอคอนว่าเริ่มเรียนค่ะ สามารถเรียนได้เลย คลิกเข้าไปนะคะ ก่อนที่จะเรียนเนี่ย จะต้องทำการ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ ตรงนี้ ทดสอบก่อนเรียน กดเข้าไปค่ะ ถ้าท่านไม่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนจะไม่สามารถเข้าเรียนเนื้อหาได้นะคะ มีทั้งหมด 15 ข้อค่ะ มีเวลาให้ท่าน 30 นาทีนะคะ คลิกที่เริ่มทำแบบทดสอบค่ะ หลังจากทำเสร็จทั้ง 15 ข้อนะคะ ให้ส่งแบบทดสอบค่ะ แล้วก็เริ่มเรียนได้เลยนะคะ ใน EP ที่ 1 นะคะ มีทั้งหมด 5 EP ค่ะ เดี๋ยวพอเรียนเสร็จนะคะ ให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ก็คือกดตรงนี้ ก็จะขึ้นแบบทดสอบหลังเรียนมาให้ท่านทำก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ